ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ
อาริกาโตะ Go I Must Season 3
และตอนนี้นะคะเรามีกิจกรรมแจกของฝากจากทริปโกเบด้วย
นี่ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะ
ที่เพจ arigatou Go I must ค่ะ
สนับสนุนโดยโอเล่ซูเปอร์บวย เปรี้ยวแรงท้าให้ลอง ตื่นเลย มีขายแล้วที่เซเว่น เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง J-Plan Holiday แปรงสีฟันซิสเต m มา Soft and Slim รองเหงือกสะอาด ฟันแข็งแรง
ไปที่เดิม
ที่เดิม
ซันโนมิยะ
กดถูกแล้วนี้
เดี๋ยวสิจอดตังก่อน
สองคนก่อนนี่250นี่ ทะแนน
เด้ สวัสดีตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้เราเดินไปขึ้นรถไฟที่สถานีมินามิโคเองเช่นเคยเลยค่ะแล้วก็ขึ้นรถไฟพอร์ตไลเนอร์ไปลงที่สถานีซานโนมิยะเหมือนเดิมค่ะ
ทะแนนนี่ได้ตั๋วมาแล้วพี่นัท
คือยังไงอะ one day
ตั๋วนี่ใช่เป็น one day pass ตอนนี้เราจะอยู่รถไฟใช่ไหมมันจะมีสองสายมีสายฮันคิวกับฮันชินฮันชินคือสายสีฟ้าคือวันนี้ที่เราจะไปที่เราซื้อตั๋วมา
สีฟ้า
ใช่จะวิ่งได้ตั้งแต่โกเบถึงโอซาก้า
โอ้
ส่วนอีกสายหนึ่งคือฮันคิวเป็นสายสีแดงจะวิ่งได้โกเบถึงเกียวโตได้ทั้งเมืองเลย
นี่เรา ก็เหมาได้อันนี้คือเราเหมาสีฟ้าใช่ไหม
เราเหมามาแล้วใช่ไม่งั้นถ้าเกิดเราแบบไปปีกย่อยใช่ไหมมันก็ต้องเสียเยอะเราซื้อแบบ one day pass 500 เยน500 เยนเท่าไหร่มา
ลงทุกป้ายเลยไหมจะได้คุ้ม
โอ้โห หมดวันพอดี
เย้ เราอยู่ตรงนี้โกเบซานโนมิยะไปโอซากิ
โอ้
หรือว่าเอาไงเรานั่งไปอุเมดะแล้วค่อยนั่งกลับมาโอซากินะ
นิดนึง เพื่อความคุ้มใช่ไหม
จะได้
งั้นเดี๋ยวพี่รัฐไปก่อนเดี๋ยวรีบไปลงนี่ก่อนแล้วกันนะเราที่นี่
ก็คือแถวนั้นน่ะพอลงโอซากิเขาก็จะเรียกว่าย่านนาดะ
ย่านนาดะ
ย่านนาดะก็จะมีพิพิธภัณฑ์สาเกเยอะๆ
จากสถานีซานโนมิยะค่ะ เราซื้อตั๋วฮันคิว Tourist Pass นะคะแบบ 1 วันค่ะ แล้วเราเนี่ยนะคะก็นั่งรถไฟไปลงที่สถานีอูโอซากิกันค่ะ จากสถานีอูโอซากิค่ะ เราเดินเท้าต่อกันอีกประมาณ 600 เมตรเท่านั้นนะคะ ก็จะถึงที่หมายแรกของเราในวันนี้กันแล้วค่ะ กับคิคุมาซามุเนะสาเก museum มันเองค่ะ
お願いいたします
ไม่
ここのね、展示はね、これお米なんですね。
ข้าวเนาะข้าว
ライスね。日本酒、お酒の材料はお米です。油、油。
油
อาบุระ
うん。
油
たくさん
อาบุ
น้ำมัน
周りにある。うん。
น้ำมันรำข้าวเนาะ
それをね、
คิคุมาซามุเนะสาเก Museum เป็นโรงงานสาเกที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1659 ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็ยังคงผลิตสาเกคุณภาพเยี่ยมสู่ตลาดญี่ปุ่น และก็ตลาดทั่วโลกมาโดยตลอดค่ะ
อะไรบะอะไรแบบอะไรอะไรคือล้าง
อะไรบะ อะไรคือบะ
ล้าง ล้างอะไร
ล้างอะไรอ่ะ
ละอะไรก็คือล้าง
แล้วล้างอะไรอ่ะ
ก็ล้างล้างล้างแปลว่าอะไรไง
อะไรไหน
อะไรภาษาญี่ปุ่นน่ะแปลว่าล้าง
อ๋อ อ๋อ นี่ล้างข้าว
เอาเขาคงเอาข้าวมาล้างตรงนี้ล้างแบบอันนี้เป็นที่ล้างใช่ไหม
อืม
บะก็เหมือนกับแบบเป็นที่อ่ะเป็นสิ่งสำหรับ
ที่ อ๋อ เป็นเนี่ย เออ ที่ล้างข้าว
ล้าง อันนี้
อะไรอ่ะ
ว่าอะ
ไม้เหรอ
คือ อะไรนะฟาง เอาฟางมามัดให้ทำยีสต์
อ๋อ เพราะว่าส่วนผสมของสาเกมันจะมี ข้าว ยีสต์ แล้วก็น้ำแร่
น้ำ ต้องน้ำแร่ด้วย
น้ำแร่ น้ำธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวเสียรสชาติ
อืม
นอกจากวิธีการหมักแล้วก็กระบวนการผลิตแบบโบราณแล้วนะคะ โรงงานแห่งนี้เนี่ยก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะ การผลิตให้มีความทันสมัยและรวดเร็วต่อความต้องการของผู้บริโภคด้วยค่ะ
เอ้ย
ไอ้ชายชาวเชยายชาว
มั่วเลย เราต้องร้องเพลงนี่ไงที่เขาว่าเพลงอะไรเกี่ยวกับข้าวมีเพลงอะไรเกี่ยวกับข้าวบ้าง
เพลงอะไร ข้าวข้าวข้าว
น้องเคยเห็นข้าวหรือเปล่า
น้องเคยเห็นข้าวหรือเปล่า และนอกจากสาเกที่เป็นเครื่องดื่มแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีการนำสาเกมาแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆมากมายเลยค่ะ รวมไปถึงการแปรรูปมาเป็นเครื่องสำอางให้เราได้ใช้กันด้วยค่ะ โอ้ยพี่นัท
ฮะ ฮะ อะไรทำไม
โอ้ย
อะไรทำไม
นี่ไง
กินเลยไหม
สิ่งไม่ใช่ของกิน
ฮะ
อันนี้มันบำรุงผิวความสวยความงามที่ดิฉันได้บอกเจ้าไว้
เหรอ อ๋อที่คน pre-order ใช่ไหม
ที่แบบว่า
อีกแล้วขายของอีกแล้ว
pre-order ออเดอร์นี่ล้นมือเลย
ก็คือยังไงอ่ะ
นี่มันเป็นแบบ
อุ๊ยเหมือนสา กินสาเกเลยอ่ะ
ใช่ มันเป็นสาเกที่เอาไว้แบบ จริงๆ ปกติเวลาใช้เนี่ยเขาให้ใช้ก่อนทาครีม เหมือนล้างหน้าเสร็จอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ตบตบตบให้ผิวมันแบบ
อ๋อ
fresh fresh แล้วก็ทา
มันเด้งเด้ง
แล้วก็ค่อยทาครีมแล้วก็แต่งหน้าต่อได้
อืมอ๋อเคยได้ยิ
น่าจะได้แบบ
นว่าแบบเกอิชาสมัยก่อนนะเขาก็เอาสาเกมาตบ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 หน้า
อืม
อันนี้แต่อันนี้คือทำมาเป็นแบบว่า
นี่ถ้าเราตบปุ๊บเราเป็นเกอิชาเลยเหรอ
เราก็จะสวยเหมือนเกอิชา
โอ้ยสวยอะชอบซื้อเลยดีกว่า
ตบแล้วตบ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 ไหนไหน
<laughs>
จากโรงงานสาเก เราเดินต่ออีกประมาณ 400 เมตร ก็จะถึงร้านอาหารซันไฮยะค่ะ
いただきます
いただきます อยากรู้ว่านี่ใช่ไหม
ใช่ไหม ไม้เลยเหรอ ไม้กินไม่ได้ อื้อหือ
สดเลยไหม
อื้อหือ
นุ่มเลย
นุ่มเลย